ได้ติดตาม ชุดปฏิบัติการพิเศษ
เมือง และกลับยังสนามบินดอนเมือง โดยมีรายละเอียดดังนี้ คณะผู้ร่วมเดินทาง ข่าวอากาศขอบรรยายสรุปสภาพอากาศเส้นทางบิน ลงถึงพื้นฝ่ายตะวันตกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ นอต
ระบบไฟฟ้า ประปา อาหาร น้ำดื่ม อุป
รายการเรียบร้อยแล้วนะครับได้รับการยืนยันเรียบร้อยครับสไลด์ครับ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมากองทัพอากาศเองก็ได้ ได้ เริ่มต้นในการจัดเรียกประชุมกลุ่มเล็กนะครับจัดตั้งกลุ่มเล็กขึ้นมา แล้วก็ได้จัดตั้งคณะติดตามสถานการณ์ ประชุมครั้งแรกในวันรุ่งขึ้นนะครับเวลา เก้านาฬิกาการทำที่สุดก็คือนำคนไทยกลับมาให้เร็วที่สุดให้เยอะที่สุดนะครับสำหรับภารกิจครั้งแรกตามที่หัวหน้าชุดติดตามได้
เป็นตัวประกัน เราก็ได้รับบาดเจ็บแต่ก็มีบางส่วนที่กลับมาถึงประเทศไทยเราบ้างแล้วนะครับเลยคงจะต้องกลับมาสู่ประเทศไทยซึ่งตรงนี้ก็คงจะต้องเป็นภาระอะไรไปได้ ในส่วนตรงนั้น แต่สิ่งที่ยังเหลืออยู่ผมคิดว่าพวกเราต้อง
ข้างหลังแล้วก็เตรียมการที่จะนำเครื่องบิน Airbus สามสี่ศูนย์นะครับไปรับ พี่น้องคนไทยนะครับที่อยู่ที่อิสราเอลกลับบ้านนะครับในในไฟล์แรกในวันนี้คืนนี้จะวิ่งขึ้นคืนนี้นะครับก็ต้องเรียนว่าเราจะปฏิบัติหน้าที่ให้เร็วที่สุดนะครับเบื้องต้นเราประมาณการไว้ประมาณสี่ชั่วโมงหลังจากลงสนามบินมีการตรวจสอบมีการคัดกรองเรียบร้อยนะครับอาจจะมีผู้ป่วย
นานาชาติเพื่อบินผ่านน่านฟ้าครับมีกระบวนการยังไงบ้างครับ
คือต้องเรื่องนี้เราต้องผ่านกระทรวงการต่างประเทศนะครับการขอบินน่านฟ้าปกติปกติแล้วนะครับถ้าขอสิบประเทศเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งสัปดาห์หรือสิบวันหรือสองสัปดาห์นะครับแต่ด้วยความกรุณาของกระทรวงการต่างประเทศตอนนี้เราได้เร็วที่สุดนะครับได้เร็วที่สุดคือภายในวันถึงสองวันนะแม้แต่ตอนนี้นะครับก็ยังมีความหวังว่าเราอาจจะอาจจะมีการได้ปรับเส้นทางนะครับที่ให้สั้นขึ้นนะครับแต่ตอนนี้เราก็คงต้องปฏิบัติตามแผนการบินที่เราได้ขอผ่านน่านฟ้าไปก่อนสิบประเทศนะครับก็คือใช้เวลาประมาณสิบสองชั่วโมงครึ่งถ้าเราได้ เส้นทางที่สั้นขึ้นนะครับอาจจะย่นระยะเวลาได้อาจจะเหลือประมาณแปด แปดชั่วโมงแปดชั่วโมงครึ่งนะครับ
นะครับถ้าเราสามารถบินได้เส้นทางสั้นกว่านั้นครับก็จะเราจะนะครับท่านอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน Water.